สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับ ชายภูธรรถไถทำกินครับ ช่อง YouTube เก่า YouTube เดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ ไม่ได้มาทำเกี่ยวกับรถไถครับแต่จะมา บินโดรนครับบินโดรนครับวันนี้ วันนี้มาฉีดยาข้าวโพดครับบินโดรน เดี๋ยวมาคอยดูแล้วครับว่าจะเป็นยังไงครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็จะไปเติมยาก่อนครับ
โอ้อันเดียวนี่ โอ้ยา โอ้ยานะ
นี้เราก็เติมยาก่อนครับเราก็จะ รันอินก่อนครับรันอินเครื่องก่อน ว่าไปยังไงนะ
ยังแม็กถอดไปไหนฮะ
นะครับเราคอยดูกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมบินแล้วครับ พร้อมบินแล้วครับ นี่ครับ ทุกคน พร้อมบินแล้วครับวันนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวมาคอยติดตามกันเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ไม่ได้มาแนวรถไถครับมาแนวโดรนครับ พ่นที่เชิงเขานะครับ ฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ นะครับ โอ้โห พ่นที่สูงเลยครับที่ราบหมูหมูครับที่ราบแกบอกหมูหมูครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มบินนะครับ พ่นฉีดยาพ่นคุมหญ้านะครับ ข้าวโพด มันต้องมีเทคนิคด้วยนะครับการบินโดรนนี่ไม่ใช่ว่าใครก็บินได้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆครับ นะครับวันนี้ ร้านยูการเกษตรครับมาบินให้ แกบอกที่ลาบหมูหมูครับ บินที่เขาไปเลย โอ้โหลมแรงเลยนะครับ ไม่ธรรมดาครับ ต้องอาศัยฝีมือนะครับบินที่เชิงเขานะครับ งั้นตกครับ โอ้ ที่ลาบแกบอกหมูหมูครับ
ถ้าตัวใหญ่เนี่ยต้นจะก่น
ครับ
ถ้าตัวน้อยเกี้ยล้มอย่าบาแหง
ครับ
มันจะได้กำลังนี้พอลองยาจะเข้าปืนหมดเลย
ครับ โอ้ผมจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ นะครับ
การเบรกเครื่องบินฉุกเฉินการดำเนินการถูกยกเลิก
ตอนนี้ก็
เนี่ยจะมันจะ
การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินกำลังดำเนินการยกก้านควบคุมไปทางซ้าย
เนี่ยมันต้อง พยายามพดน่ะ
ครับ
เพื่อยกเลิกบินอย่างระมัดระวัง หยุดชั่วคราว
นี่ครับ โอ้โห
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือน
ต้อง ใช้ความระมัดระวังนะครับบินที่เชิงเขาเนี่ยไม่เหมือนที่ราบครับ
การดำเนินงานต่อ ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
บินต้องอาศัยฝีมืออย่างเดียวครับแถวนี้ นะครับ ถ้าเป็นหุบเป็นอะไรก็ระวังนะครับ นี่ครับ สนใจติดต่อได้นะครับร้านยูการเกษตรครับ ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับจน หมดสวนแล้วครับ ตอนนี้แบตหมดแล้วครับ
หยุดชั่วคราว
ลงมา เติมเปลี่ยนแบตก่อนครับ มาแล้ว นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนครับ ลงจอดก็ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะครับ
การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินกำลังดำเนินการยกก้านควบคุม ไปทางซ้าย เพื่อยกเลิกบินอย่างระมัดระวัง ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการแจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางบินด้วยความระมัดระวัง
นี่ครับ ลงจอดแบบฝีมือครับ
ระดับความสูงต่ำลงบินด้วยความระมัดระวัง
เรียบร้อยครับเดี๋ยวเติมแบตเติมน้ำก่อนครับ
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยง